มือถือ iPhone หน่วยความจำไม่มีเต็มอีกต่อไปครับสำหรับใครที่เป็นสายคาเฟ่นะครับ สาย vlog หรือว่าสายท่องเที่ยวนะครับผมผมแนะนำตัวนี้ครับ SanDisk เอส เอส ดี ครับ ตัวนี้เป็น gen ใหม่นะครับ ความเร็วสูงครับ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ ทั้งเขียนทั้งอ่านนะครับผม เรียกได้ว่าพัฒนาจากรุ่นเก่าเยอะมาก ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าครับ รุ่นเก่าจะเป็น แปดร้อย นะครับผม ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย เมกนะครับ แต่อันนี้เป็น หนึ่งพันห้าสิบ เรียกได้ว่าเร็วกว่าเดิมอีกประมาณแบบครึ่งเท่าตัวเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ชอบถ่ายวิดีโอนะครับสำหรับใช้ในงานตัดต่อนะครับ ผมแนะนำเลยสีนี้สวยมาก นี่ดู สีน้ำเงินเขียวครับ สวยมากครับผม พอร์ตเชื่อมต่อครับเป็น Type C นะครับ สามารถเสียบตูดโทรศัพท์ iPhone Android หรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่อง MacBook เครื่อง Mac รองรับทั้งหมดครับ ทั้ง Windows ทั้ง Mac ทั้ง Android ทั้ง iOS เสียบปุ๊บ ถ่ายโอนไฟล์ง่ายๆเลย ถ่ายโอนไฟล์ได้ความเร็วสูงมาก ตัวนี้ยังมาพร้อมระบบกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับผมสำหรับใครที่มองหา เอส เอส ดี ราคาดีๆ ใช้งานทนทนยาวๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องการตกกระแทกเหมือนฮาร์ดดิสก์นะครับ แนะนำตัวนี้เลย ประกัน Synnex ของแท้ปักตะกร้าไว้ให้แล้วครับ ซื้อร้านนี้การันตีของแท้ราคาดี เก็บโค้ดช่วงแคมเปญได้ราคาลดเพิ่มอีก ใส่ตะกร้าไว้เลยครับ